สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่นะห้างอินดีตอนเฮาเข้าสู่ช่องสองไว้น้องสาวเราคำม่วน มาทุกคนมื้อนี้หันกับมื้อนี้วะสิว่านั่นเด้ สิว่าได้รับได้นอนหรือเปล่าเนาะถอดแมสก่อน เพราะว่า ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ ดูดิ พอเห็นนะทุกคนเนาะ สองโมง สองโมงสี่สิบเจ็ดนาทีหรือว่าตีสองตีสอง นาฬิกาบ่กับสี่สิบเจ็ดนาทีเนาะ มันจะถึงเวลาที่แบบ ไปย้ายห้องเข้าห้องอย่างแล้วนะทุกคนมานี่ ลูกก็ได้กะเกียมเนาะกับอีเมกับ เอื้อยตายเนาะนี่ นี่ของเอื้อยตาย นี่ของอีเมของตู้เนาะทุกคนเนาะแล้วคันหมักบิง นี่ กับ กับพึกเนาะทุกคนเนาะหมาก็เห่าหอนซะเหลือเกิน รู้สึกว่าเห่าหอนซะเหลือเกินหมาก็ได้เป็น มื้อนี้จักมันเป็นนะเด้ <laughs> สมแบบเป็นมื้อที่เพิ่นปล่อยผีปล่อยหยังออกมาอีกเนาะมื้อนี้เนาะไปบัดนี้เราก็ไปวัดกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ สิฮอดสามโมงแล้วหั้นนะย้านไปบ่ทันเพิ่นตีของตีกลองเนาะทุกคนเนาะบัดนี้ไป มาตอนนี้ตู้หันก็มาฮอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคุณ ไปบัดนี้เราก็เข้าไปข้างในกันเลยเนาะเพราะว่าอีแม่หั้นเพิ่น เข้าไปข้างในก่อนแล้วแบบนี้หั้นนะไปเราก็ได้ อืมมาถึงอีแม่เป็นที่เรียบร้อยอีแม่เพิ่นก็แต่งผ้าขาวท่าเนาะกับน้าสาว ก็จะเป็นหน้าตา ที่แบบจะเอามามาหยังมาจังหันบ่มามา
อ๋อมาแต่งผักครับ
มาแต่งผ้าขาวไปจังหัน แค่นี้แม่ก็บัง เออมาแต่งผ้าขาว แต่งผ้าขาวอันให้ ผู้ที่แบบเพิ่นล่วงลับไปแล้วอย่างแบบนี้หั้นนะ เพิ่นตายก็แต่งช่วย กูก็ถ่ายคลิปก่อน <laughs> ช่วยๆกันเนาะ ต้นก็จะอยู่นี้ข้างๆกับคันมักบิง วันนี้ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
แต่งแล้วแม่ขันก็ได้
ของอยู่ของกิน จักจักเยื่องบ่ฮู้เลยเพราะว่า มีทั้งลวกผักมีทั้งแจ่วมีทั้ง ส้มส้มผักส้มอันนี้ก็เป็นส้มหยวกกล้วย เพราะว่าสมัยตะกี้มีแต่ส้มหยวกกล้วยหยวกหยังแบบนี้เนาะ โอเคโอเค ครบอาหารของคาวของหวาน ทางคำนาสาวเพิ่นก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย อ่ะบัดนี้ อูกัดซี มาแต่งขันแต่งหยังเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่า ขันห้าขันหยังแบบนี้หั้นนะ มาช่วยอีแม่ก็เด้อบัดนี้เด้อทุกคนเด้อ นี่คนแล้วแล้วตู้หันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ไอ้ต่ายกับอีแม่เพิ่นหันก็ลงไป มาหยังอันลงไปอันนั้นน้ำยาดไปหยาดน้ำนะทุกคนเนาะอาจจะบ่เห็น เพิ่นก็กำลังแบบหยาดน้ำหยาดหยังอยู่ตู้ก็จับกับตาน้ำหลัง ตาเครื่องน้ำหลังเนาะบัดนี้ ไปเฮาก็ไปบูชาธาตุอีพ่อกันโตเนาะทุกคนหลายคนก็อาจสิรู้ว่า อีพ่อตู้นั้นเสียแล้วหั้นนะ มื้อนี้ก็มาบัดนี้ไปบูชาธาตุกันบัดนี้เอาน้องสาวกันแล้วน้องสาวก็กำลังย่างลงมา ผู้ขึ้นก็ขึ้นเนาะผู้ลงก็ลง เสร็จสิ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไป ยายห่อข้าว ยายห่อข้าวห่อหยังก่อนเราจะไปบูชาบ่แม่นละ ยายห่อข้าวก่อนนะ ไป เริ่มกันเลย มาแล้วเนาะมาถึงบ่อนที่ อันแต่ละคน ชาวชาวบ้านชาวหยังนี่แหละเอาง่ายๆกับประชาชนเนาะทุกคนเนาะ มาถึงคนที่ยายห่อข้าวห่อน้ำบัดนี้ ตาพาเดียวยายเต็มเลย ไอ้ตายก็กำลังยายอยู่ นี่ ยายแม่ก็กำลังยายอยู่เนาะทุกคนเนาะ มาบัดนี้ตู้ก็สิไปขอ ยายนำบัดนี้เพราะว่าไปช่วยๆกันเนาะ ช่วยยายช่วยหยังหั้นนะ อืม ช่วยๆกันเสร็จแล้วมา
ยายจักห่อเอาไว้ไปยายอยู่เฮือนสี่ห่อ ไปยายอยู่บ่อนอันอันพ่อชื่อโตพุ่นแน่
ห่อหนึ่งบ่
ดูอยู่เฮือนยังอยู่เฮือนเด้ยังจังห่ออยู่เลยฮะ
แต่อันนี้เอาตัวนี้เอาไปใส่ของพ่อบ่
เออไปใส่พุ่นก็ได้อ่ะตัวนั้นก็เอาไปใส่อีกของเฮาก็เอาไปใส่อีกฮะเออ อืมยังสี่ห่อละบ่าวนี่ฮะอืม
เอาไว้ใส่ห่อใส่ของพ่อโต
ธูปเทียนน่ะไต่ขึ้น
ปักดอกหนึ่งเหรอแม่
เออ ปักดอกหนึ่งก็ได้ดอกในกลุ่มฮะ เทียนก็สองอัน เทียนก็คู่หนึ่งหั่นน่ะ
หกที่สองหกที่สี่ ต้องเลยใต้ดูใต้เทียน ของเก่าประดับ
ผู้สังกะสาญาสังกะสีฮีต ฮีตนี่คองเกียงฮีตคองประเพณีลาวทุกๆเดือนเก้าดับต้องได้เฮ็ดแนวนี้ ทุกๆเฮือน ทุกๆครอบครัว ถ้าว่าบ่เฮ็ดแนวนี้ ก็หมายความว่าพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ที่เพิ่นล่วงลับ บ่ได้กินข้าวกินปลาบ่ได้กินห่อข้าว
บอย
เพิ่นมาฮับมา เอาก็ได้ เว้าก็เอิ้นนั่นล่ะบ่ ไปได้แล้วได้แล้วไป ได้แล้วเอาไปไปเย็นอยู่ทางพุ่นอีกฮะ เอา
ได้ได้นะ
โอ้ล้น
นะ
นี่นะทุกคนนี่ก็จะเป็น ธาตุของพ่อตู้เพราะว่า ไอ้ตายเพิ่นจะเป็นคน ใหญ่ <coughs> โอ้ยขอโทษ จามอยู่นี่ ไอ้ตายกำลังเฮ็ด ผ้าอัดปากเพิ่นก็จะมีสองชั้นเพิ่นว่ามื้อนี้ <laughs> คอหนาๆเพิ่นว่า
ป้องกันโควิดเพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลังสิมาใหม่อีกแล้ว
สายพันธุ์ใหม่เนาะเพิ่นว่าสายพันธุ์ใหม่มา
อันแต่แห้งเป็นคนอันสุขภาพบ่อยากแข็งแรง
อ้าวฝนก็ตก ฝนก็ตกทุกคนยิบยับยิบยับอยู่ฝนก็ได้ อาจจะเห็นอยู่เนาะเม็ดฝนก็เนาะแห้งอีหลีได้นี่ได้ เอาขึ้นเทิงแน่แล้วเอาไว้หลุมนั่น เอาคู่หนึ่งเหรอวะ
อันหนึ่งสิ
ได้หนึ่งบ่ อ่านของเพิ่นเฮ็ดเองเป็นคนของเพิ่นเฮ็ดเอง สีสันงามว่าซันบ่แม่นเนาะ เฮ็ดให้พ่อเนาะก็ต้องแบบพิถีพิถันหน่อยๆนึงว่า
เออ ให้ดับแล้ว
ว่าซันไหน
ไปอันหนึ่งดับต้องไปสองอัน
นั่นนั่นวะ ยังอีกห่อหนึ่งเลยจ้ะ
นั่นน่ะ
ห่อหนึ่งเอาลงลุ่ม
โอ้
นะไต่เทียนก่อนว่าเทียนดับเพิ่นว่าเพราะว่าฝนก็ตก
ฝนตกฝนตก
ตกอีหลีหั่นแหละ อยู่ในนี้ก็อาจจะเห็นอยู่นะทุกคนเนาะน้ำฝนหั่นนะ ซุ่มเย็นซุ่มเย็นปีนี้
เออ
เออ
เอาตรงนี้เอาลงที่แม่อ่าอามา
อ่าบ่ไหวแล้วทุกคน
กินอัน
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นเพราะว่าฝนตกซะเหลือเกิน โอ้น้ำฝนได้ที่เห็นบังหน้าจออยู่เนี่ยน้ำฝนทุกคน
แต่งงานแต่งไปว่าไป
กับไปเฮ็ดซอยอีแม่กับไปใต้ก็ได้พอฝนตกแห้งแล้วนะทุกคน ยันยันโบ ทันเนี่ย ยันฝนบ่เซานะเจ้าน่าจะได้เปียกก่อนแบบนี้หั้นนะไป
โอ้อันนี้แล้วละเออ แล้วแล้วแล้วเอา
<laughs> บูชาธาตุอีพ่อกับธาตุพ่อเฒ่าอย่างแล้วกับต่อทุกคน เพิ่นว่าออกไปบูชาพญานาคบัดนี้ ทางก็สิอยากมืดๆแหน่เพราะว่า มันเป็นไข้เป็นหยังหั้นนะ ก็ค่อยไปค่อยมาเนาะกล้องก็อยากสั่น สั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเพราะอยู่ทางนี้ก็เต็มเลยคนก็สิเต็มๆเลยเนาะหลายแน่ เพราะฝนก็ตกซะเหลือเกิน
ไม่ชอบไม่ใช่
อืม อ่าฝนตกแห้งขนาดเลย บ่ได้แล้วทุกคนฝนตกแห้งมาก คือสิบ่แล้วได้ฟังเว้านี่ตากฝนอีกแล้ว ใส่ต้นสมน้ำนานทุนเนาะมาเฮ็ดบุญกับฝนตกค่ำบ่ซันพาเดี๋ยวมา <laughs> ลีอยู่กอง กองงานประตูวัดนี่นะทุกคน <laughs> จำซาท่าผลไข่แน่ว่าซันผู้แต่ละคน อีแม่ก็ปกหัวปกหยังอยู่เนาะ ก็หลายคนเติบ มาท่าน้ำเดียว ถ้าเพิ่นเศร้าเพิ่นจะได้ออกไปบูอีกทุกคนเลย บ่ว่ากันเนาะเพราะว่า ฝนหั้นนะผู้มันไปกันลีบ่อนไฟบ่อนมัน ถ้าผู้เพิ่นขี่รถใหญ่แล้วใกล้แน่คือปู่กับไอ้ตายแม่เพิ่นพาขี่รถจักรมานะ อาจสิยากยากแน่เนาะ ปู่ก็ใส่หมวกพร้อมเลยเพราะว่าเป็นไข้แน่บ่สบายแน่ก็เลยแบบว่า ต้องได้ใส่หมวกใส่หยังแน่เนาะ คันบ่ใส่ก็ย้านไข้ตื้มว่ามันหั้นนะ ก็เลยต้องได้ใส่หมวกเนาะมื้อนี้นะคนเช้าเราก็ไปออกไปบูชาต่อกันเลยบาดนี้ มาบาดนี้คนเช้าแล้ว บ่ได้ว่าแต่เช้าดอกมันค่อยๆนะ บางๆลงก็มาบาดนี้บูชาพญานาคต่อ ผู้เป็นใหญ่แห่งลำน้ำโขงว่าซั่น
ถูก
ถู ไปเอาถูว่าซั่น
มา
มีบ่ นี่แต่เอ้ยตายไปเอาถูอยู่ทุกคนก็อยากมั่วๆเนี่ยเนาะกล้องเนาะ
มาใส่จะไม่นะใส่ เอาเอาหุ่นมาให้แน่ เออเอาปุ่นมามา
สามหนึ่ง
เอาสาม
เก้าดอกเลยไต่เลย ต้องเก้าดอกเลย บูชาพญานาคเพิ่น เพิ่นว่าต้องบูชาเก้าดอก มาย้ายมา
เอา
อืม เก้าดอกว่าซั่นน้าสาวเริ่มก่อนเลย ได้อยู่บ
เพิ่งอั่นใหญ่อันนี้เด้อทุกทั้งอันใหญ่ อาทูบเราเลย มา
ไอ้ตายก็กำลัง ไต่ ไต่ธูปไต่เทียน อ้าว ให้คำรักษาบูแล้วก็นอนและตู้จังบูน้ำหลัง บาดนี้ มันเผ็ดขนาดสองคนทุกคน
ได้ละบ่
ได้แล้ว
ได้ละยังสองดอก
ได้แล้วได้แล้ว
อย่าคือโจรอย่าคือหยังเนาะ
ไป มันฮ้อนๆเลยนะเพราะว่าเปิดจูดได้ทีนี้มา
ปลาถากขอพร <laughs> ควันก็ขึ้นได้ขึ้นว่า ตอนนี้เพื่อท่าน้องตู่ขอพรรถก็ออกมากับไกลชีส้นแล้ว <laughs> ปอทุกคนขอพรเป็นนาทีหนึ่งบ่ได้จนห้าสิบวิแล้วขอพร
เท้าไข่
นี่ปาร์กลงตอนนี้
ไป
อ่า
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบุญปีนี้ไปเมื่อเราย้ายเข้าที่เฮือนอีกตรงไหม
ตอนนี้
ก่อนอื่นเราจะต้องได้ไปบ้านทาง ทุกคน ก็อยากมัวๆเนี่ยเพราะว่ามันอยากมืดๆนะ ตายกับไต ไตทุ เพราะว่าต้องได้มาย้ายสี่ สี่เจเฮือนอีกนะนี่ เพิ่นก็ย้ายเนาะ ปั่นเดียวยายฮะนะ ตู้กับมีห่อหนึ่งอีกตู้อะไรอยู่นี้ของตู้ เออตายสิไปย้ายทางพุ่นอีกแต่ตู้สิไปย้ายอยู่ทางหลังเฮือนก็สิได้ แบ่งเดียวไปฮะนะทุกคนเลยเพราะว่า เดี๋ยวนี้มันกัดจักโมงและตู้บงโมงเดี๋ยวนี้กัด อันมันยัง กันภาษาไทยก็เอิ้นว่าตีสี่เลยทุกคน ตีสี่ นาฬิกาครับสิบสองนาที วันนี้ไปวันนี้ก็ไปย้ายอีกเจหนึ่งอีก นี่ นี่จ้ะ
หน้าสูงทรงมา อันฝนห้ำ
เอาทั้งฝุ่นทั้งอย่างในฮะแล เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งกับหน้าสุดเลยแหละ แล้วก็มายายสี่เจไม่ยัง สี่ทิศสี่เจนะทุกคนเนาะ นี่ตายกับมายายอยู่นี่อีกเจหนึ่ง จ้ะ นี่ก็จะเป็นเจอีกเจหนึ่งของเฮือนเนาะทุกคน ตายเจตายก็ให้เพื่อนยายตู้ก็สิไปยายบอนของตู้อีกเนาะบัดนี้เนาะอยู่ทางหลังเฮือนบัดนี้ ไปก่อนทุกคนบัดนี้จนนั้นมันสิเช้าก่อน นะเสร็จสิ้นเป็นที่เหี่ยมห้อยแล้วทุกคนสำหรับบุญห่อข้าวประดับดิน ปีนี้โอ้ยังบ่ทันได้แล้วเลยเนาะยังใส่บาตรทุกคนใส่บาตรกับจักสิแนวใดเด้อเพราะว่าตื่นนอนทางกะ ตื่นเช้าเลยนะเผื่อบ่ได้นอนบ่ได้หยังทำ <laughs> จักสิแนวใดเนาะคันว่าได้ไปก็ไปคันว่าบ่ได้ไปก็บ่ให้เป็นบาปเป็นเวรนั่นแหละทุกคนเลย อ่ะก็สิจากกันไปครับขอขอบใจนำทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมสองน้องสาวลาวคำม่วนเฮาถ้าว่าในคลิปนี้มีเสียงเนื้อหา ภาพบ่ชัดเจน ขอโทษขออภัยนำหลายๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองเอื้อยน้องเฮานี่เด้อเพื่อสิมีแฮงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายฝนก็ตกขนาดเลยฝนก็ได้
แล้วก็แชร์